สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่บ่อปลานะครับบ่อปลาหมอ นะฮะปลาหมอยักษ์ครับนี่ครับผมให้ดูบรรยากาศก่อนนี่ครับบรรยากาศวันนี้บ่อปลาหมอพี่บุญธรรมนะสองเดือนครับ สองเดือนสองเดือนสองเดือน นะครับโฉมหน้าผมให้ดูแต่หลังก่อนครับพี่บุญธรรม
ล่อปลามาก่อนล่อปลามาก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาโชว์ความหล่อเดี๋ยวเขาโชว์ความหล่อ นี่คืออาหารนะครับ ยี่ห้อไหนก็ช่างมันนะฮะไม่ว่ากัน นะครับแต่สิ่งนี้ขาดไม่ได้ครับ นี่ขาดไม่ได้ นะฮะยูพาสปรับน้ำนีโอดีนปรับน้ำนะครับ เบียร์ชีวพันธุ์ผสมอาหารสัตว์ครับ ใช้ยังไงเดี๋ยวต้องคุยพี่บุญธรรมเนี่ยครับว่าเขาใช้กันยังไง นะเราก็ดูกันต่อไปคืออย่าเพิ่งเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อพี่บุญธรรมต้องลองเองนะฮะต้องลองเองต้องลองเอง นี่คือปลาสองเดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่า ลงไซส์ไหนทำไมสองเดือนถึงตัวบักเอฟขนาดนี้นะฮะ นี่ถือว่าทุกอย่างผ่านเลยนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับปลาสวยวันนี้มาดูนะว่าอยู่ประมาณกี่ตัวโลอยู่ประมาณขนาดไซส์ไหนนะครับแต่หลายคนบอกดูน้ำก็รู้แล้ว หลายคนบอกดูน้ำก็รู้แล้วไม่รู้จริงๆครับ คือ ปลาสวยๆเนี่ยมันจะไม่ ไม่กระตุกอาหารกินเหนือน้ำมันจะม้วนตัวสวยๆแบบนักกีฬาโอลิมปิกแบบนี้ครับตาข่ายนะครับ กันหมดเลยครับกันหมดเลย เพราะนกมันเยอะกลางทุ่งนาแบบนี้นกเยอะ บ่อนี้ขนาดประมาณเท่าไหร่พี่โดยประมาณ
งานประป่าไม่ถึงสองงาน
หนึ่งงานกว่านะลงไปเท่าไหร่พี่
หมื่นสอง
รวมแถมด้วยเท่าไหร่
หมื่นสาม
หมื่นสามนะ ประมาณหมื่นสองหมื่นสามพี่นะ
ประมาณหมื่นสาม
ประมาณประมาณเห็นไหมครับนี่คือตัวที่ใช้นะฮะ บ่อดินก็ต้องใช้ครับบ่อดินก็ต้องใช้ รู้ใช่ไหม ผมขายของเยอะไม่ครับแม่ขายของครับเอาของจริง มาคุยกันนั่งดูบ่อปลาเพลินๆเนี่ย อากาศร้อนๆแบบนี้ฮะยุคโควิด โควิดติดดาว วันนี้ผมมาไกลนะครับ เดี๋ยวจะใช้วิธีไหนพี่เอาปลาขึ้นมาเนี่ย
ไม่ช้อนดีกว่า
ฮะ
มีช้อนดีกว่าแห่ไม่มี
จะลงลงเหรอ
ไม่เอาแห่
ฮะ
เอาแห่ทอด
แหปลดกันยากดิ
โหดยาก
อืม
อันนี้ลงช้อนๆก็ได้แล้วมั้ง
ช้อนก็ได้พี่ช้อนเลย ช้อนเลยช้อนเลยแต่พี่ต้องเปียกนะ
ไม่เป็นไร
ใช่ไหม <laughs> เปียกบอกว่าเปียกไม่เป็นไร เปียกไม่เป็นไรนะ
คือไม่เคยลงเลย เลยแต่เอาอาหารล่อๆแล้ววันนี้มันไม่มามัน
ฮะ
มันไม่ได้เวลามัน
อืมพี่หมอนี้พี่ยังไม่ลงเลยอะ
ไม่เคยอ่ะ
อะ
เคยจะตักข้างๆเอา
ละ
เออ
โอ้โหวันนี้ เยี่ยมมากเลยครับ วันนี้พี่ทำลงเลยอะ
เคยตักข้างๆเอา
พี่ทำบอกตู้อย่างอื่นก่อน นี่ครับนี่คืออาหารนะครับ อาหาร แล้วก็ตัวนี้คือตัวเสริม นี่ ตัวเสริม นี่พี่
ไว้ว่า
ฮะ
ไม่ได้เรื่องแล้ว
ไม่
น้ำมันลึกด้วยนะ
ไม่
แห่ก็
ไม่ทันแหเลยพี่เอา
แห่
เอาจัดการพี่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
หาแห่
ลงไม่ได้เพราะไม่เคยลงไม่เหมือนบ่อเก่านี่นะ บ่อเก่าเนี่ยลงบ่อย นะครับ อันนี้อันนี้คือได้มาแล้วนะฮะ
ไม่ได้แล้วไม่ออก
อ่ะ
ไม่ทันมันออก
เอาใหม่
พุ่งไปเลย
ไม่ได้เลยพี่นะ อันนี้เป็นตัวเสริมตัวเนี้ยก็คือ ยูพาส เนี่ยใช้สำหรับปรับน้ำ นะครับ ยูพาส เนี่ยปรับน้ำ นะฮะแล้วก็นีโอดีนก็คือฆ่าเชื้อครับตัวนี้คือเสริมโตแต่ตัวนี้มีสามตัวนะมีเบียร์วัคซีนเบียร์ฮอร์โมนแล้วก็เบียร์ชีวพันธุ์ผสมอาหารสัตว์นะครับสามตัว นะเป็นแบบนี้ แล้วก็เลย บางที มีความสุขนะครับกับการ ได้ออกจาก พื้นที่กรุงเทพ แล้วก็มาอยู่กับบ่อแบบนี้บางทีไปนั่งบ่อกุ้งไปนั่งกินข้าว ที่บ่อกุ้งนะครับไป ดูเกษตรกรนะฮะบางทีได้กุ้งกลับมาได้ปลาได้กบกลับมาก็คือว่ามันเป็น อีกจุดหนึ่งนะฮะไอ้เรื่องของกระชังบกที่ผมทำนั้นเป็นโครงการ เอ่อ เล็กๆนะครับ โครงการเล็กๆจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากให้เหวี่ยงแหเพราะว่ามัน ถ้าปลาติดเยอะแล้วมันมัน ปลดยาก สุ่ม วิธีการสุ่มปลาก็คือแบบนี้เราเราจะไม่มีการแยกไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะฮะ เอาขึ้นมาแล้วมาเช็คกันเลยแล้วมาดูกันมันจะได้แก้ปัญหาถูกถ้าเกิดเลือกแต่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาปั๊บเนี่ย คือเหมือนเราคิดว่าปลามันดีแต่พอปลายทางปั๊บเนี่ยมันไม่ work เราก็จะเสียกำลังใจท้อแท้ก็มีครับแต่ถ้าเรารู้ว่า ปลามัน มันอยู่ไซส์ไหนนะครับมีทั้งหมดกี่ไซส์ แล้ว เราจะให้อาหารยังไง นะครับจำนวนปลาเท่าไหร่กินต่อวัน เอฟ ซี อาร์ เท่าไหร่คำนวณน้ำหนัก แล้วก็สามารถที่จะเดินได้ถูกต้องนะครับ เอาขึ้นมาแล้วนะครับผมไม่เห็นบรรยากาศนะครับ
แต่มันรั่วคุณเอก
ฮะ
แต่มันพังแล้วมันรั่วหลุด
แหรั่วไม่แล้วเอาเท่าที่ได้พี่
เดี๋ยวต้องไปไอทีเลย
อีกทีนึงอีกรอบหนึ่งนะ
ฝั่งโน้นอ่ะมันมันรั่วไหลออกไปเลยตรงยกออกมาเมื่อกี้
ครับ เนี่ยตรงนี้มันจะย้อนแสงนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะลงอีกอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไปดูนู้นเลยไม่ไม่ต้องกลัวว่าจะนั่น
อ่าโอเคเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ถามว่าบ่อนี้ใช้อะไรบ้างนี่ ปรับน้ำครับนี่ยูพาร์ท ยูพาร์ทตัวนี้นะครับปรับน้ำ ยูพาร์ทที่ใช้ตลอดนะครับ ใช้ยังไงก็ถามได้ถามได้ยูพาร์ท อีกตัวหนึ่งคือฆ่าเชื้อครับในบ่อกุ้งบ่อปลาต้องใช้นะครับ เชื้อมาได้ตลอดโปรโตซัว แบคทีเรียไวรัสนะครับนีโอดีนตัวเนี้ย มาตลอดนะครับ โปรโตซัวแบคทีเรียไวรัสตัวเชื้อรา และตัวสำคัญสุดผสมอาหารกินต่อเนื่องนะครับ ก็คือตัวเบียร์ชีวพันธุ์ เบียร์ชีวพันธุ์ครับ เบียร์ชีวพันธุ์ ซุป เมื่อคนจมลงไปนี่อายเลย คือปลาหมอที่แสนรู้นะแต่ว่าดีถึงว่า จับขึ้นมาแล้ว แล้วมันไม่ค่อยเป็นอะไรมาก ถ้าเกิดว่าเกล็ดมันแข็งแรงมันก็เลือดจะไม่ค่อยซิบนะครับแต่ปลาสองเดือนยังไงก็มีเลือด ตรงท้อง เพราะว่าเกล็ดยังอ่อน ไม่ใช่ปลาป่วยนะฮะเลือดตรงท้องบางคนมือใหม่ว่าปลาป่วยขึ้นมาเยอะเลยนะครับ วันนี้ผมมาแบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะฮะ <laughs> เป็นแบบนี้ครับเวลาเราอยากมาดูของจริงเนี่ยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าครับ
แจ้งเราไม่ได้เอาแหแจ้งมันรู้แล้ว
ได้ไหมพี่พอไหม
อ๋อ
โอเคมาแล้ว เนี่ยครับอันนี้คือ แป๊บนึงครับ เราต้องเซตให้มันเป็นศูนย์ศูนย์ก่อนนะครับก็คือวิธีการคือเปิด นี่เปิดแบบนี้ ชึบ เซตให้เป็นศูนย์ศูนย์
ต้องซื้อน้ำปลาแห
ปุ๊บนี่ อ่านี่ครับพอมันนิ่งเสร็จปั๊บเป็นศูนย์ก็คือจบ นะเราต้องเซตแบบนี้ครับโอเค ทุกอย่างเรียบร้อย อ่ะ ลบไปละ แล้วปลาใส่ นี่คือน้ำหนักของตะกร้านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ น้ำหนักตะกร้าร้อยสี่สิบสี่ เอาปลาลงมา ดูปลาครับ พอเฟรมใกล้นี่ครับ
แล้วแล้ววันนี้
นี่
ตัวเล็กตัว
อ่าให้ยายมาด้วย นี่คุณยาย
อุ้ยเขาโอ้ยไม่ต้องมาทาย
ไม่ได้สิบตัวว่ะคนนี้ไม่ได้สิบตัว
ฮะ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวขึ้นว่าว่าประมาณเท่าไหร่ดูอ่ะ นะครับ
ขึ้นเลยนะ
ขึ้นเลยพี่ ขึ้นเลยเอาเลยนะฮะ
เกล็ดมันยังเกล็ดมันยังไม่น่าเลยนะ
ปุ๊บ
เกล็ดยังไม่นี่
โอ้โลกว่าแล้วพี่ โลกว่าโลกว่า
สอง สี่หกแปดเก้าตัว
เก้าตัวเก้าตัวเก้าตัวโลกว่า
มันไปไปแปดตัวเข้าตัวโลแล้วตอนเนี้ยในบ่อ
นะ
วันนั้นมันได้สิบอยู่อ่ะ
ผมให้ดูกล้องสดก่อนนะเอาเดี๋ยวกล้องสดก่อนกล้องสดคือเนี่ยปลาพี่ทำกี่ตัวพี่ สองสี่หกแปดเก้าเลยพี่นะเก้าตัวเนี่ยอยู่ที่หนึ่ง กิโลกับสิบเจ็ดกรัมนะพี่นะใช่ไหม
สิบ
อ่าสิบเจ็ดกรัมพี่วัดไซส์ให้ผมหน่อย ตัวไหนก็ได้เทียบวัดเลยพี่ อ่าวางวางวางในตะกร้าเลยพี่ตะกร้าแล้วก็วัดเลยนั่นแหละพี่วัด
วันนี้เหรอ
อ่าแล้วพี่ขานให้ผมด้วย พี่เทียบข้างเลย เทียบเทียบข้างอย่างนี้เลยนี่วางอย่างนี้เลยนี่
นี่มันที่นิ้วนะ
ไม่ได้เวลา
ฮะ
นี่มันนิ้ว
อ้าวเราเซน
เราเราเอาเซนนะ
โอเคเซน
ผมว่าวางมือดีกว่า
อ่าเอามาเอาพี่เอาพี่อ่า
เขาจะได้ง่ายเออมันจะได้ง่ายเขาก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
คุณเอกก็เห็นเนี่ยสิบสี่
สิบสิบสี่
อ่าแก่หน่อยอ่อนหน่อย
อ่าจากโคนหัวถึงโคนหางนะพี่นะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพี่เอาสิบสี่พี่วางก่อน
อ๋อ
นี่ปลาสองเดือนสิบสี่สิบสี่เซนนะพี่นะโคนหัวโคนหางนะ
ครับ
เอาพี่แนวขวาง เท่าไหร่พี่ขานมาเลย
เดี๋ยวผมก็ยังตั้งก่อน
นั่นแหละ
แปด
แปดเซนนะพี่นะ
ครับผมตัวนี้พิการเอาว่า
ฮะ
พิการ
พี่การปล่อยไหมพี่อย่าไปนั่นแต่ว่าเราต้องมาชั่งเลยพี่นะพี่การเราก็ชั่งอยู่นะ
ก็ ติดมา
เฮ้
ก็เนี่ยไซส์ก็ดูเอาเถอะมัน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 ก็มี
เนี่ยความสวยงามอยู่เนี้ย
อันนี้ปลามันมันไม่ได้ทอดทีแรกไงคราวนี้มันตกใจแล้วมันก็เพ่นพ่านแล้ว
อืม คุยพี่ทำสบายสบาย
สบายอย่างนี้ก็สบายแล้ว
นะครับเห็นไหม เป็นปลาสวยมากสวยมาก
ขึ้นแท่นขึ้นแท่นได้แล้ว
นะ ตรงนี้กี่ตัวโลพี่
นี่มัน กะไว้ว่าประมาณแปดตัวโลนะ
แปดตัวโลพี่นะปลากี่
ใหญ่มั่งเล็กมั่งอ่ะเพราะใหญ่ยังเอาไม่ได้อยู่มันอยู่ตรงกลางอีกตัวใหญ่กว่านี้
ปลากี่วันพี่กี่วัน
ปลาหกสิบวันเต็ม
หกสิบวันเต็มพี่ลงที่หก
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
หกเดือนมีนาใช่ไหม
ครับ
หกมีนามีนาเมษาพฤษภา เอ่ หกสิบวันเต็ม
สิบเต็ม
นะครับ นี่ครับหกสิบวัน ตอนนั้นลงไซส์ไหนพี่
ใช้ใช้ปกติอะสามเส้น
สองสาม
อ่า
นะครับปกติ นะครับแล้วก็ การกินอะไรยังไงบ้างพี่ให้
ก็กินอาหารกบเม็ดเล็กอ่ะ
ครับ
หมื่นหนึ่งก็ใช้ประมาณสัก กระสอบหนึ่งก็ได้
ครับ
สอบสิบถุง
ของพี่รอบนี้คือกินเท่าไหร่
กินไป
ให้เกกบ
แปดถุงเองปลาหมื่นสาม
แปดถุง
แถมด้วยก็หมื่นสามประมาณนั้นนะ
อืมแปดถุงแล้วก็หลังจากนั้น
ก็เป็นอาหารพวกปลาช่อน
ครับ
ปลากายนะ
อ่ากินมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้เห็นว่าให้อาหารใต้น้ำด้วย
ก็ให้ บ้าง แล้วก็ตบด้วยอาหารเม็ด
อืม
คือเราให้ก่อนเนี้ยสมมุติว่าเราเราเย็นนี้เราให้สักสองกระป๋องสี่เนี่ยแล้วเราพอให้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ให้อาหารเม็ดตามต่อไปเลย
ครับ
ต่อจนกว่าเขาจะเริ่มอิ่มเริ่มอะไร แค่แค่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็ ตั้งแต่เล็กมันใช้ใช้พวก
โชว์โชว์นี่โชว์นี่อ่า
ก็บอกบอกตรงผมผมก็ใช้มาทุกเที่ยวใช้มากใช้น้อยผมใช้อ่ะก็ใช้ทุกเที่ยวอ่ะ
ใช้อะไรไงบ้าง อ่า อ่า
ไม่ได้โกหกกันนะ
อ่า ไหนพี่ ตัวแรกยูพาร์ตัวเนี้ยใช้ทำอะไรพี่
ก็หว่านในบ่อก็ได้ถ้าบ่อเก่ายิ่งดีใหญ่
ครับ
หว่านไปบ่อละงานฝ่าก็ใส่หมดไปถุงนึงแหละ
อืม
ถุงนึง
วันกี่ครั้งพี่
หว่านครั้งเดียวแล้วพอเพื่อให้ก้นบ่อไม่ค่อยเน่าเสียไง
อืม
ลดปัญหาการติดเชื้อติดอะไรได้
อ่าแล้ว อีกตัวหนึ่ง นีโอดีน
นี่นี่ตัวนี้ก็ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อในบ่อ
เตรียมจะจะเอาลูกปลาลง
ครับพระเอกพระเอกของเรา
ก็ใส่ประมาณสักสองร้อยสามร้อยแล้วแต่บ่อเราอะ
ครับ
สองสามร้อยซีซีอะ
นะฮะอ่าพระเอกเบียร์ชีวพันธ์
เบียร์นี่ ผมก็ใช้ผสมตอนเล็กๆอะก็ผสมเรื่อยๆไปแล้วพอนั้นก็เว้นมั่งอะไรมั่งเงี้ย
ครับ อืม
ก็แล้วแต่แต่ละคนจะที่จะใช้กันนะ
ครับผสมอาหารพี่เนาะ
ครับก็รายละเอียดก็ต้องดูข้างถุงเนี่ย
ครับ ถือถือว่าพอใจไหมพี่รอบเนี้ย
ก็ ก็ก็พอใจอ่ะเพราะมันมันแลเร็ว
อ่า ครับ แล้วก็ที่สังเกตที่คือโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดปลาขึ้นมาประมาณสิบสิบห้านาทีประมาณเนี้ยเนาะ
ก็เมื่อเมื่อสี่วันก่อน
ฮะมัน
เมื่อสี่สี่วันก่อนมัน มันไปโดนตัวไหนครับแล้วมันแดงหมดเลยอ่ะ
เนี่ยอันนี้เลือดซิปแต่ว่ามันยังไม่ซิปพี่นะ
วันนั้นวันนั้นมากกว่านี้
เนี่ยแบบเนี้ยยังไม่ซิปยังไม่ซิป เนี่ยถือว่าโอเคแต่ปลาสวยมากสวยเลยนะครับ
นั้นมาก
อ่ะ โอเคพี่เรียบร้อย ไปเลยสวยมาก
เนี่ยขึ้นใหม่ๆจะเป็นอย่างเงี้ยคุณอย่างเงี้ย
ครับ
นะ
อ่า
แข็งแรงไม่ต้องกลัวแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงนี่คือปลาสองเดือน แปดตัวโลสองเดือนผ่านเลยครับ ตึ๊บไหมพี่ ตึ๊บเนาะ
กลัวคุณเอกต้องให้คุณเอกอย่างนั้นเอง
นั่นไงผมเห็นพี่วางบนมือก็รู้แล้ว
อืม
อ่า โอเค